หลังที่สี่ก็ฉาบเสร็จแล้วนะนะครับ ฉาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังที่สี่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาตรวจงานนะครับ จะมาสอนตรวจงานดูตรวจงานนะครับ ถ้าใครที่จองบ้านกำลังจองบ้านหาเลือกซื้อบ้านหรือสร้างบ้านเนี่ยนะครับ เราจะได้รู้เทคนิครู้การฉาบตรวจงานฉาบตรวจงานอะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าใครซื้อบ้านตอนที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่านะดีกว่าที่ว่าซื้อเสร็จแล้ว เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยก่อเป็นยังไงฉาบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะได้รู้ขั้นตอนรู้อะไรด้วยนะครับ ว่าบ้านมีคุณภาพไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้สอนเทคนิคฉาบนะครับ สอนตรวจงานฉาบเบื้องต้นง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ แรกๆนะครับ ก็ต้องดูด้วยตาเปล่าก่อนนะนะครับ เดินดูเผินๆก่อนนะนะครับนะครับ ก็ดูพวกเสียมพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยดูตามมุมตามอะไรพวกเนี้ยนะนะครับ แล้วก็เอามือลูบๆดูนะครับ ว่ามันหยาบเกินไปไหมมันอะไรไหมนะนะครับ แล้วก็ต้องเล็งดูนะครับ ถ้าใช้ตาเปล่าดูเนี่ยจะไอ้นี่กว่านะครับ ว่ามันเสมอกันไหมมันได้ฉากไหมได้อะไรไหมนะครับ แล้วก็ดูดีๆนะครับ ว่ามีแตกร้าวมีอะไรไหมนะนะครับ ถ้ามันแตกลายงาไม่เยอะมากอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันแตกเยอะอะไรเงี้ย แตกร้าวเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคนะนะครับ แตกร้าวเยอะใหญ่เงี้ยแปลว่าบ้านทรุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาทำเสร็จแล้วอ่ะมันก็โปได้อะไรได้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูตอนที่กำลังก่อสร้างตอนที่ฉาบเสร็จอะไรเงี้ย เราก็จะรู้นะครับ รู้ว่าเป็นยังไงนะนะครับ ถ้าใครอยากมาดูงานก็ได้เลยนะนะครับ นะครับ อยากมาดูบ้านอยากมาดูอะไรเนี่ย ดูงานว่าเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ จะได้มีข้อเปรียบเทียบนะนะครับ เนี่ยเรามาดูมาดูตามมุมตามอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ลองเล็งดูว่าตรงไหมนะครับ ได้ฉากไหมบางทีใช้ตาเล็งก็ได้นะ แต่ของผมจะใช้เลเซอร์ตรวจนะนะครับ เอาเลเซอร์มานั่งจับตรวจเลยครับว่าหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยได้มุมหรือเปล่านะครับ ได้ฉากไหมได้มุมไหมบางทีบางที่เนี่ยเบี้ยวเลยนะ บางที่ฉากเบี้ยวอย่างนี้เอียงสองเซนสามเซนเงี้ยพอเวลาติดกระจกเนี่ยก็จะไม่สวยนะครับ ยาแนวใหญ่มั่งเล็กมั่งอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตรวจงานทุกขั้นตอนนะนะครับ งานฉาบนี้ก็ตรวจงานฉาบนะครับ เดินดูแล้วก็พวกพวกนี้ก็สำคัญนะ พวกปลั๊กไฟเนี่ย บางคนฉาบไม่เป็นนะครับ เว้นร่องไว้เยอะเลยนะครับ แล้วเวลาติดปลั๊กอะ่ะ มันครอบไม่มิดนะครับ ก็ต้องมานั่งโป๊นั่งอะไรกัน มันจะเป็นแบบรอยโป๊รอยอย่างเงี้ย ถ้าสังเกตนะ จะไม่สวยนะครับ ถ้าบ้านเสร็จแล้วนะ สังเกตดูจะไม่สวยนะครับ แล้วดูตามร่องตามอะไรพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยครับ เสาะร่องนะ ครับ เนี่ยว่าเสาะร่องตรงสวยไหมนะครับ บางที่เสาะใหญ่มั่งเล็กมั่งอะไรเงี้ยนะครับ นะครับ หลักๆก็ดูประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดูหลายๆที่เราจะมีข้อแตกต่างนะครับ ว่าเฮ้ยอันนั้นดีกว่า อันนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าว่างๆก็มาดูได้นะนะครับ เดี๋ยวทิ้ง location ไว้ให้นะครับ เลย global มาหน่อยเดียวเองนะครับ เข้าซอยสุนทรมานะครับ เนี่ยก็ตรวจทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ วันนี้ก็มานั่งตรวจเดินตรวจนะครับ ก็โอเคนะ เดินดูนอกบ้านก็เหมือนกันนะนะครับ ก็ดูคล้ายๆกันนี่เซาะร่องเซาะร่องเล็กร่องใหญ่เซาะให้สวยอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ยังว่างอยู่นะ หลังนี้ยังว่างอยู่นะครับ ถ้าใครจองที่อื่นหรือว่าอยากมาดูงานเฉยๆก็ได้นะนะครับ ไม่ว่านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สอนตรวจงานเบื้องต้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าฉาบเสร็จแล้วแล้วเรามาดูก่อนเนี่ย เราจะเห็น นะ